เวลามันซื้อซีอิ๊วดำซีอิ๊วหวานเนี่ยเคยงงกันปะทำไมถึงมีฉลากหลายสีแล้วแต่ละสูตรเนี่ยต่างกันยังไง
ซีอิ๊วดำฉลากส้มวันนี้
รสชาติมีความออกเค็มเปรี้ยวกลมกล่อม
ไว้จิ้มหรือปรุงหรือบางทีเราก็จะเห็นว่าเขาเอามากินกับกุยช่าย
ต่อมาซีอิ๊วดำฉลากเหลือง
ตัวนี้จะมีความหวานเข้ามาด้วย
ซึ่งก็จะใช้ไว้เพิ่มสีสันเพิ่มรสชาติให้อาหาร เช่นเอามาทำผัดกะเพราข้าวผัดอะไรอย่างนี้
และซีอิ๊วดำฉลากเขียว
มีความหอมความกลมกล่อมรสชาติหวาน อันนี้จะไว้ใช้ตุ๋นใช้ต้มเช่นเมนูไข่พะโล้
ส่วนซีอิ๊วดำ
สูตรหนึ่งอันนี้ก็ไว้จิ้มไว้ปรุง
ซึ่งสูตรนี้จะมีความหวาน
เค็มกลมกล่อม
มักเอาไว้จิ้มอย่างเช่นหมูหัน
ต่อมาซีอิ๊วหวานฉลากแดง
ตัวนี้ซอสจะมีความเข้มข้นแล้วก็ออกรสชาติหวาน
ที่เราเห็นบ่อยๆเลยก็คือบางคนจะเอามาราดบนข้าวมันไก่
มาต่อที่ซีอิ๊วดำซอสหวานสูตรนี้
ตัวซอสเขาเข้มข้นให้ความหวานฉ่ำ ซึ่งอันนี้จะเหมาะใช้สำหรับจิ้ม
ไว้ทานคู่กับพวกกุ้ยช่ายบะจ่างอะไรอย่างนี้
เอาจริงๆเมื่อก่อนเซลลี่ก็คิดว่าซีอิ๊วก็เหมือนกันนั่นแหละ แต่ตอนนี้ก็รู้แล้วว่าเขามีหลายสูตร
แต่ ใครเพิ่งรู้ก็เซฟคลิปนี้ไว้เลย